สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามา ตัดทุเรียนออกไปชำนะครับ พอดี ตอนกิ่งไว้นานแล้วล่ะครับ น่าจะประมาณ 3-4 เดือน ตอนกิ่งไว้ นี่เห็นเพิ่นออกฮากแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปชำกันครับ เดี๋ยวตัดเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม มือหนึ่งถือกล้อง โอ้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  ถือกล้องด้วยถ่ายรูปด้วย สวยงามครับ ออกฮากแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชำกันครับ ชำก็ เดี๋ยวสิชำไว้สัก อันนั้นเบิ่งแล้วก็หน้าฝน หน้าฝนถ้าเขารอดก็เดี๋ยวค่อยเอาลงปลูกครับผม นะครับ เดี๋ยวเราชำ พอดีถุงเพาะเฮาก็เตรียมไว้แล้ว ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม อาจสิทุลักทุเลเนี่ย ขออนุญาต ขออนุญาตอันนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมชำแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม